วันนี้มากินข้าว กินข้าวกับลาบนก ลาบนกเขาพ่อใหญ่ กินเป็นตาแซ่บแท้
พ่อใหญ่นก
พ่อใหญ่นก พ่อใหญ่นกเขา ลาบนกเขา มีผักแกแบบลาวๆ อีกต่างหาก พ่อใหญ่กินข้าว หลานถ่ายคลิป พ่อใหญ่นั่งกิน เออ
ลาบนก ลาบนก
ฮะ โอ้ ต้มหมากลิ้นฟ้าผัก ตัวนี้อันนี้ ตัวนี้ลาบ ป่น ป่นแม่ที่ถือมาตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลาบนก เออ เอ้า ก็มีแล้ว คือเพิ่นคือไปเก็บอีก พอ
ไปล้างมือไปเลย
นี่เมื่อผู้เฒ่าที่เขา นี่ นี่ไอ้ตัวป่วน นี่ นี่ไอ้ตัวป่วน ไอ้ตัวป่วน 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 ไหนไอ้ซูก้าอยู่ไหน ซูก้าอยู่ไหน
นอนลง
อะไร
นอนก็กิน
นี่กินไป
ฮะ
กินก่อน กินก่อน
เอียงเลยสุด
บ่
โยเฮ็ดเองไม่ต้องบาเอา เอา
กินบ่กินข้าวมา
นี่ เนี่ย
อันนี้กับข้าวนะคะ อันนี้เป็น
น้ำหมวยเบิร์ดนั่ง
ปิดโทรศัพท์ โทรทัศน์บอก
บ่ได้ปิด โอ้ แม่มอนปิด
สาธุ
ครับผม
สาวลงมาแต่สารคาม โอ้ย ไอ้นี่อย่าขึ้นนี่ ไอ้นี่อย่าขึ้นนี่ เอา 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 พ่อใหญ่กินข้าว ลูกเขยถ่ายคลิป มึงกินข้าวนะ เอาไว้แค่นี้ละนะ เดี๋ยวสิกินข้าวนำเพิ่นก่อนครับ เพิ่นได้ลาบนก แจ่วป่นนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย แค่นี้ครับผม